สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden วันนี้เราจะมา เก็บ ผักกระถิน นี่ผักกระถิน ยอด งามคัก งามแท้งามว่า แต่ว่า อากาศร้อนเนาะเพื่อนดู นี่อากาศร้อนเนื่องจาก ประเทศไทย บนโลกใบนี้บนโลกใบนี้ไม่ใช่โลกบนโลกใบนี้ น่าจะมี ชั้นบรรยากาศความร้อน สูง สูงผิดปกติ ก็เลยทำให้ ต้นไม้เนี่ยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นต้นไม้ที่สามารถที่จะอยู่ กลางแดดได้ดีด้วยปกตินะ ถ้าเรารดน้ำบำรุงเขาก็จะยืน หยัด สู้กับ อากาศความร้อน ที่ร้อนแบบปกติได้แต่ณทุกวันนี้ ไม่ได้ร้อนแบบปกติ ก็ ร้อนโพดนะเอาเป็นว่าร้อนโพดไม่ได้ร้อน จะไม่ใช้คำหยาบ โพดโพ ร้อนโพดโพ ค่ะก็มันร้อนมากอะเนาะเพื่อนเนาะ เอาเป็นว่าเรา จะไม่เครียด กับความร้อนแล้วกัน เมื่อวานได้ คลิปที่ผ่านมาได้ทำสาวกะเพราไปแล้ว แต่นี่ก็กะเพราก็กลับมาออกดอกอีกแล้วไม่เป็นไร แต่วันนี้เราจะเก็บกระถินก่อน นะคะเก็บกระถินแล้วก็พามาอัปเดตมะเขือเทศของพี่สิริออกดอกนะ ปลูกในกระถางเราจะมาลุ้นกันเนาะเพื่อนว่า พี่สิริ จะได้กินมะเขือเทศไหม นะ ร้อนมากเพื่อนๆ เนี่ยร้อนจริงๆ คือนี่เพิ่งรดน้ำให้ กับต้นไม้ไปเองแต่ว่าเขาก็ ดูแล้วเหี่ยวๆ เนาะ ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ก็ พอเด็ดยอดนี่ กำลังแตกนะเพื่อนเนี่ย วันก่อนที่พี่สิริได้ใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ย อินทรีย์ที่พี่สิริได้มาจากเพื่อนนะคะ ที่เขาทำงานอยู่บริษัทเบเกอรี่แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด โอ้โห เดี๋ยวเชื่อมากเพื่อนๆดูการแตก ยอดเยอะแยะเลย เยอะมากอะนะ โอ้นะ เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพมากเลยเพื่อนๆนะ ก็ ตัวพี่สิริเองก็ ชอบที่จะทำ ปุ๋ยใช้เอง นะโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์นี่อยู่กลางแจ้งเลยนะเพื่อนตอนนี้ณเวลานี้แค่ 10 โมงเองนะคะแต่ว่าแดดร้อนเหมือนตอนเที่ยง นะ เหมือนตอนเที่ยงเหมือนตอนเที่ยงวัน ก็ใครที่อยู่กลางแจ้งนะคะทำงานกลางแจ้งก็ต้องระมัดระวังนะคะเพื่อนเดี๋ยวปรับ กล้องก่อนโอเคประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ ก็จะได้มองเห็นทั่วๆ เสียงอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ เพราะว่า พี่สิริไม่ได้มีไมค์ติดตัวนะ พามาเก็บ ผักกระถิน กิน อากาศร้อนพี่สิริก็ อยากจะมาแชร์เนาะ บอกเพื่อนๆว่า ภัยที่มากับอากาศร้อนคือภัยค่าไฟฟ้านะคะ ภัยค่าไฟฟ้า ให้ทุกคน ดูแลและตรวจเช็คบิลค่าไฟ นะบิลค่าไฟฟ้านะคะ จะได้ไม่เจอภัยแบบว่าต้องตกใจ อาจจะไม่ได้เป็น heat stroke นะเพื่อนอาจจะเป็น heart attack <laughs> ขำๆนะคะ ขำๆนะคะก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนั่นแหละค่ะ นะเพราะว่าภัยร้อนนะคะ แต่ว่าภัยที่อันตรายกว่าภัยร้อน ก็คือภัยของบิลไฟฟ้านะคะ ก็อยากจะแชร์บอกเพื่อนๆเนาะเพื่อนที่เข้ามาดูช่องพี่สิริก็ เวลา บิลค่าไฟฟ้ามาก็ตรวจเช็คนะคะตรวจเช็ค ไม่งั้นอาจจะเป็นโรค heart attack นะคะพี่สิริก็ สวยประไดเด้อ นะคะก็แชร์บอกนะจ๊ะ นี่ มันร้อนมากนะคะ ก็ต้องดูแลกันหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่า ภัยร้อนมีมากมาย จ้ะ นี่ ตอนนี้ก็ พาเพื่อนมาเก็บ ผักให้อารมณ์ผ่อนคลายนะคะ อารมณ์ผ่อนคลายเด้อ เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่กระถินยอดงามๆพี่สิริ ค่ะ อันนี้ก็ พามา เก็บกระถินนะคะเพื่อน นะสิ่งที่เป็นประโยชน์ริมรั้วของพี่สิริ นี่มะเขือติดลูก นะ ก็งามผัก พืชผักพี่สิริก็งามดีนะเพื่อนเห็นไหมจ๊ะ นี่คือผลจากที่เราดูแลพืชผักด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราได้ทำเองนะคะเพื่อนได้ทำเองแล้วก็ได้เก็บกินเนาะ ได้เก็บกินก็เป็น สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ ปลอดสารนะคะเห็นไหมจ๊ะ งาม เดี๋ยวจะพาเพื่อนไป อัปเดต พืชผักในสวนด้านใน เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนมาเก็บผัก อันนี้เป็นต้นกล้าผักกาดขาวเนาะ พี่สิริก็จะเก็บขึ้นมา ทำสลัด นะทำสลัด จะทำสลัดแบบไหนก็ เพื่อนๆไปดูที่ช่องครัวพี่สิรินะจ๊ะ ไปดูว่าพี่สิริจะ เอาไปทำสลัดอย่างไรนะคะ เนี่ยผักที่ปลอดสารเรา ทานได้แบบ สบาย สบายใจนั้นเพื่อนนี่พี่สิริก็ปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ เราก็จะเก็บต้นที่ อันนี้คือพี่สิริจะไม่ย้ายต้นกล้าแล้วเพราะว่า อากาศมันร้อนมากเพื่อนๆถึง ถ้าเราย้ายเนี่ย คง เพราะมันเป็นอากาศเมืองหนาวเป็นผักเมืองหนาวเนาะ ถ้าเราย้ายพี่สิริคิดว่าไม่น่าจะรอด แต่ว่าพี่สิริจะเลี้ยงคอส สลัดคอส จะเลี้ยงเอาไว้เพื่อ เอาไว้กิน ใบนะไว้กินใบ แต่อันนี้ คงต้องรอให้อากาศเย็นกว่านี้หน่อยพี่สิริคือต้องอันนี้เพาะต้นกล้าผิดฤดู นะเพราะว่า ชั้นบรรยากาศอากาศร้อนมากคือ เขาไม่น่าจะทนร้อนได้ นะก็เลยต้อง เก็บไปทำสลัด นะเพราะว่า อันนี้เขาอายุเพียงแค่ กรอบมากเลยอ่ะเพื่อนๆเนาะอายุต้นกล้าเนี่ยเพียงแค่2สัปดาห์เองนะคะเพื่อนๆเนี่ย2อาทิตย์14วัน เพราะว่า เนี่ยเป็นผักที่แบบสดและกรอบมาก เนี่ยทำสลัดจะต้องอร่อยมากอ่ะ เพื่อนๆทำสลัด ทาน หรือไม่ก็ เดี๋ยวต้อง อาจจะทำ เมนู เป็น ไก่สเต็ก ขึ้นมา ทานคู่กับสลัดนะจ๊ะ อร่อย นะ เนี่ยต้นกล้าสวยงามมาก การที่อยู่กับธรรมชาติมันก็จะช่วยบำบัดผ่อนคลายนะเพื่อนอากาศร้อนๆเราก็ รู้สึกไม่แย่นะกับการได้อยู่กับธรรมชาติ อันนี้ก็คือคนที่ ชอบเนาะแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบคงจะอยู่ไม่ไหวนะคะเพื่อนกลางแจ้ง เนาะ ถ้ากลางแจ้งแบบว่าที่บ้านสวนเลยนะที่บ้านสวน อันนั้นก็ร้อนมาก ร้อนร้อนจริงๆค่ะเพื่อนอันนั้น ที่บ้านสวนที่พิจิตรเนี่ยร้อนอยู่ประมาณ40ตอนนี้ น่าจะลดลงมาบ้างละ แต่ช่วงสงกรานต์บอกว่า40องศานะเพื่อนโอ้โห นะ คนเฒ่าคนแก่อยู่ลำบากมากเลย นะต้องเอาแบบว่าผ้าชุบน้ำ มาพันคอ นะเป็นผ้าพันคอแล้วก็เอามาโพกหัวเอาไว้ให้เย็นเพราะว่า พอร้อนมากๆแล้วความดันขึ้นปวดหัวเนาะทำให้ปวดหัว เนี่ยอันนี้คือภัยจากฮีทสโตรกนะเพื่อน อันนี้พี่สิริเก็บขึ้นมาเนาะ เก็บขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวแปลงตรงนี้พี่สิริอาจจะต้องย้ายต้นคอสเนาะเนี่ยคอสเพื่อน นี่ green cos เป็นผักที่ ทานอร่อย ทานอร่อยค่ะ พี่สิริว่าเขาไม่น่าจะดูแลยากดูแล้วเขาอากาศร้อนเขาก็ยัง ไม่เหี่ยวเลยนะไม่เหมือนกับผักกาดนี้นะ ผักกาดนี้พอแบบว่า คือถ้าพี่สิริไม่ย้าย ถ้าไม่ย้ายกระถางเนี่ยคือเขาเหี่ยวหมดเลย เขาเหี่ยวหมดเลยนะเพื่อน เพราะว่า เขาทนร้อนไม่ได้ ใบเขาก็จะเหี่ยว หมด นะอันนี้แบบ พี่สิริ คิด ผิดที่ไปซื้อต้นเมล็ดพันธุ์มา เพราะว่าเมืองเราหน้านี้หน้าร้อนเนาะ อันนี้ต้องไปปลูกแบบว่า ในโรง ไปปลูกในโรงเพาะ นะในโรงเพาะต้องทำเป็นโรงเพาะปรับอากาศให้เขา เขาถึงน่าจะอยู่ได้หรือว่าไปปลูกทาง ที่มีอุณหภูมิอากาศ ไม่ร้อน 40 องศา นะคะ จ้ะ อ่ะ ใครอยากได้ต้นกล้า ผัก เก็บกินแวะมานะจ๊ะ นี่ อ่ะ วันนี้ไม่ได้พามา เพื่อนๆมาทำอะไรที่ ยากนะพามาเก็บผักนะ เก็บผักจริงๆนะแล้วก็ เพียงแค่มานั่งคุย เนาะ นั่งคุยก็มาแชร์กับสิ่งที่พี่สิริได้ทำก็ได้เก็บกินนะคะได้เก็บกินเนี่ย ได้เก็บกินนะคะกระถินริมรั้วก็ได้เก็บกินนะคะก็ได้เก็บกินแล้วก็ อันนี้คือหัวกระชายนะเพื่อน กระชายนี้ปลูกง่ายมากนะแต่ว่าเราจะปลูกยังไงให้มันลงหัว เนี่ย มันงอกง่ายแต่ว่ามันลงหัวยาก มันลงหัวยากนั้นเพื่อนเพราะว่าถ้าดิน ที่ไม่มี ความร่วนซุย พอเนาะความร้อนไม่พอหัวเขาก็จะเล็กๆนะกระชายไม่โตหัวจะไม่โต เนี่ยเดี๋ยวพี่สิริจะย้ายต้นครอสเนี่ยนะคะ ก็จะย้ายขยายออกไปเพื่อ ให้เขาเติบโต นะให้เขาเติบโตให้เขาใหญ่ขึ้นแต่ตอนนี้ต้องเอาเข้าร่มเนาะเอาเข้าร่มเพราะว่าอยู่กลางแจ้งมากเกินไปอาจจะ ร้อนมากก็อาจจะเหี่ยวนะคะ เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็คือผลผลิตที่พี่สิริไปเก็บในเช้านี้นะคะ นั่นเห็นไหมคะ กระถิน แล้วก็นี่คือ ผักกาด นะ หันหน้ามา พาเพื่อนมาเก็บผักเช้านี้นะจ๊ะ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็ไปแกรมกับน้ำพริก นะอาจจะต้องทำน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลากระป๋องขึ้นมานะก็แกล้มกับผักกระถิน นะ ก็อร่อยแล้วนะจ๊ะนี่ อันนี้แกล้มกับน้ำพริกก็ได้ แต่อยากจะให้ดูดี นะ ดูดีได้รสชาติอาหารอาจจะต้องไปทำสลัด เบคอนสลัด หรืออาจจะเป็นแฮมสลัด ก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูติดตามชมในช่อง ครัวพี่สิรินะคะ พี่สิริอาจจะเอาไปทำเมนูที่อร่อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนี่ยนะคะ ปลูกเองกินเองเห็นไหมจ๊ะ อร่อยนะจ๊ะ ปลูกเองกินเองนะจ๊ะ แล้วก็ทำปุ๋ยใช้เองนะคะ ทุกอย่าง ไม่ได้มีต้นทุนสูงเนาะจะบอกว่าไม่มีต้นทุนเลยไม่ได้ เพราะว่าต้องมีค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่าเมล็ดพันธุ์นะคะ ทุกอย่างมีต้นทุนหมดค่ะ แต่เพียงแค่เราจะอยู่ที่การใช้ต้นทุน น้อยนิดเราก็สามารถที่จะได้ผลผลิตอย่างคุ้มค่าค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ